ถ้าเราพูดถึงเรื่องราวอนิเมะที่มีแต่ความแค้นนึกถึงเรื่องอะไรกันบ้างเอ่ยนึกถึงรูลูสที่ต้องการลบประเทศวิทเนียออกไปทันจิโร่ต้องการฆ่ามุซันที่แต่งหญิงแย่งซีนคนอื่นๆหรือความงี่เง่าของซาสึเกะที่แค้นมั่วซั่วตัวไปหมดแต่นั่นมันก็เป็นแค่อนิเมะสว่างแต่ถ้าสมมุติเป็นอนิเมะมืดล่ะหรือก็คืออนิเมะ H นั่นแหละพวกเขาเหล่านั้นมีความแค้นอะไรกันบ้างและวันนี้ผมต่อ NEKOMIMI จะพาท่านผู้ชมมารู้จักชายผู้ไม่มีตาในห้าอนิเมะด้านมืดที่มีแต่ความแค้นหลายท่านอาจจะสงสัยทำไมผมต้องทำหัวข้อนี้ด้วยไม่มีหัวข้ออื่นทำหรือไงผมต้องขอบอกเลยเพราะว่าผมอยากหาอะไรที่มันแปลกตาไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาทำกันก็เลยหยิบหัวข้อนี้มาเล่าซะเลยแต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือทัวร์เลตตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยโอเคเข้าเรื่องเรื่องที่หนึ่งคาคุเอ็นโนะชูเรียวชะเป็นเรื่องราวของพระเอกที่ชื่อคาโนะโชอิจิได้เสียพ่อไปตั้งแต่เด็กๆส่วนคุณแม่ของเขาได้แต่งงานใหม่มีครอบครัวใหม่มีน้องสาวเพิ่มมาหนึ่งคนแต่ทว่าหลังแต่งงานใหม่พ่อเลี้ยงของเขามีหนี้สินเป็นจำนวนมากจากการโดนเจ้าหนี้คนหนึ่งหลอกว่าจะให้ยืมเงินโดยไม่คิดดอกเบี้ยในการยืมเงินในครั้งนี้ทำให้โรงเรียนที่รักของแม่พระเอกต้องเสียให้กับเจ้าหนี้ไปแต่แค่โรงเรียนนั้นมันยังไม่พอสำหรับการจ่ายพ่อเลี้ยงพระเอกจึงยื่นข้อเสนอให้เจ้าหนี้มีอะไรกับเมียตัวเองแลกกับหนี้ต้องหมดไปโดยข้อเสนอนี้แม่ของพระเอกไม่เห็นด้วยแน่นอนแต่เจ้าหนี้ก็ยังคงขืนใจรับเธออยู่ดีในระหว่างนั้นพระเอกที่เป็นเด็กอยู่ก็เห็นแม่ตัวเองโดนขืนใจซะด้วยทำให้พระเอกผู้อ่อนโยนเปลี่ยนไปมีแต่ความแค้นหลังจากนั้นไม่นานแม่เขาก็ฆ่าตัวตายส่วนพระเอกหลังจบม.ปลายก็ไม่มีใครเห็นหน้าอีกเลยจนกระทั่งพ่อเลี้ยงได้ไปแต่งงานใหม่และตายกับเมียใหม่จากอุบัติเหตุพระเอกก็โผล่มาในช่วงงานศพนั้นนั่นเองแต่ทว่าการมาในครั้งนี้เขาไม่ได้กลับมาพร้อมกับความอ่อนโยนแต่มาพร้อมกับความแค้นโดยจับลูกสาวพ่อเลี้ยงที่ขายแม่กินมาทำเป็นเมียส่วนเจ้าหนี้โดนอย่างที่พระเอกเคยโดนโดยจับลูกสาวเป็นตัวประกันแล้วบังคับยกโรงเรียนของแม่คืนจากนั้นก็จับเจ้าหนี้มัดให้ดูลูกตัวเองถูกทรมานแสนสาหัสที่เคยทำกับแม่พระเอกในระหว่างที่พระเอกทรมานลูกเจ้าหนี้ไปเขาก็ได้เห็นภาพซ้อนทับเป็นน้องสาวที่ตัวเองทำเป็นเมียซะได้พร้อมยิ้มให้กับเธอไปด้วยความสุขส่วนน้องสาวที่ถูกทำเป็นเมียเธอรู้สึกว่าพี่ตัวเองนั้นมีนิสัยเปลี่ยนไปมากจมปักกับความแค้นไม่สนเธอเลยจึงเดินไปกระโดดตึกตายโดยที่พระเอกไม่รู้เลยว่าสิ่งเดียวที่เขาเหลือนั้นได้ตายไปซะแล้ว
สิ่งเดียวที่เหลือคือชีวิตว่างเปล่า
เรื่องที่สองเรียวเซนไบคาคุเอ็นบิโชโจเซนไซฮิรุคุ เรื่องนี้เกิดที่โรงเรียนลูกคุณหนูแห่งหนึ่งที่มีสภานักเรียนเป็นสาวงามสามคนมีอำนาจเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นครูหรือใครก็ตามไม่มีสิทธิ์ก้าวก่ายในสภาได้ส่วนพระเอกเป็นแค่นักเรียนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งธรรมดาจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่แล้ววันหนึ่งพระเอกเข้ามาเจอพี่สาวของตัวเองโดน first blood ไม่เหลือชิ้นดีและที่นั่นเขาได้พบกับอาจารย์สาวประจำห้องพยาบาลเธอได้บอกกับพระเอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์คือสภานักเรียนนั่นเองเมื่อพระเอกรู้ปุ๊บจึงขอร้องอาจารย์ให้ช่วยเปิดโปงพวกสภาซะทั้งคู่จึงเริ่มแผนสืบสวนและเข้าหาพวกสภาอย่างใกล้ชิด ในระหว่างสืบไปสืบมาทำให้พระเอกทราบได้ว่าใครคือตัวการสั่งให้ไปจัดการพี่สาวเขา คนนั้นก็คือโคบิชิมะอุรุมินั่นเองเมื่อรู้แบบนี้เข้าพระเอกจึงรีบส่งจดหมายนัดสถานที่มาพูดคุยทันทีจึงทำให้ทราบว่าที่อุรุมิจัดการพี่สาวพระเอกเพราะเธอสวยเกินหน้าเกินตาแย่งความฮอตไปจากเธอแค่นั้นเองพอรู้เหตุผลเข้าแบบนี้ท่านผู้ชมก็รู้แล้วล่ะว่ามีอะไรต่อจากนี้เอาเป็นว่าผมสปอยแค่คู่เดียวแล้วกันถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวจะหมดตัวทุยเดี๋ยวคลิปจะยาวซะก่อนเรื่องที่สามคาคุเอ็นไซมินไรโตะเรื่องราวของพระเอกที่ไม่หล่ออ้วนหน่อยๆแถมยังไม่มีอะไรให้สาวๆชอบเลยเขามักจะโดนสาวๆดูถูกโดนแกล้งเป็นประจำแต่แล้วเรื่องดีๆก็เข้ามาในชีวิตเขาสักทีเมื่อพ่อของเขาเป็นนักประดิษฐ์อัจฉริยะได้ส่งโทรศัพท์ที่มีความสามารถพิเศษที่สะกดจิตได้ดังโดนกีอาสลูลูสก็มีปราณ
ลูลูชวีบริทาเนียขอสั่งให้พวกเจ้าจงเป็นทาสของฉันซะ
สงสัยต้องเป็นเซนคูส่งมาแน่นอนพระเอกจึงทดลองฉายแสงไปหาสาวห้องข้างๆผลสรุปมันก็สามารถใช้ได้จริงเมื่อทดลองประสบความสำเร็จทีนี้ก็ถึงเวลาแก้แค้นบ้างหลังจากตรงนี้ท่านผู้ชมก็พอจะเดาได้แล้วว่าต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงและนี่ก็คือการแก้แค้นของพระเอกเรื่องนี้เรื่องที่สี่ยาไบฟุคุชูยามิไซเป็นเรื่องราวของพระเอกชื่อเทสึกะเรียวที่ได้สูญเสียแม่ไปตั้งแต่เด็กๆพ่อก็เอาแต่ทำงานไม่สนใจลูกเหลือเพียงน้องสาวคนเดียวเท่านั้นที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอมาแต่ทว่าโชคร้ายก็มาเยือนอยู่ๆน้องสาวเขาก็ฆ่าตัวตายอย่างปริศนาคุณพ่อก็มาตายด้วยโศกนาฏกรรมไฟไหม้บ้านอีกสิ่งเดียวที่เหลือตอนนี้ของพระเอกก็คือคลิปวิดีโอลาตายของน้องสาวเท่านั้นเทสึกะจึงรีบไปถามไถ่เด็กนักเรียนทันทีทำให้เขาทราบได้ว่าที่น้องสาวฆ่าตัวตายนั้นเพราะถูกหญิงสาวสามคนรังแกจนต้องฆ่าตัวตายเมื่อทราบเรื่องทั้งหมดเทสึกะก็จับหญิงสาวทั้งสามคนมาเค้นหาคำตอบทันทีคนที่หนึ่งยูคาวะอายาโนะคนที่สองอินามิมิซุซึคนที่สามซึบากิรินะ แต่ทว่าทั้งสามคนไม่มีการปริปากออกมายอมรับสักคนเทสึกะจึงทรมานทั้งสามคนเรื่อยๆจนถึงคนที่สามชื่อว่าลินะเธอเป็นคนบอกว่าตัวเธอเองก็โดนทั้งสองคนแกล้งเหมือนกันทุกครั้งที่โดนแกล้งจะมีน้องสาวพระเอกมาช่วยอยู่เสมอจนสนิทเป็นเพื่อนกันพระเอกจึงเข้าไปสอบถามคนที่สองอินามิจึงได้คำตอบมาว่า ตัวเธอเองก็เคยโดนพ่อแท้ขืนใจมาก่อนเธอต้องการหนีออกจากบ้านมาทำงานเป็นนางแบบกับอายาโนะและเธอเห็นว่าพระเอกมีความรักมากกว่าน้องสาวทั่วๆไปจึงเอาไปเปรียบเทียบพวกผู้ชายมันก็เลวแบบพ่อของเธอหมดนั่นแหละและนั่นก็เป็นสาเหตุที่ไม่ชอบน้องสาวบวกกับที่ไม่สามารถขัดคำสั่งของอายาโนะได้เพราะเธอเป็นดั่งหัวหน้างานนั่นเองแต่พระเอกก็ยังไม่ทราบสาเหตุการแกล้งของอายาโนะอยู่ดีจึงวกหันไปสอบปากคำคนที่สามใหม่จึงทำให้ทราบว่าตัวลินะเคยถูกชวนให้เข้าเป็นนางแบบขายตัวจากอายาโนะด้วยและถ้าเธอไม่เป็นก็ต้องหาคนมาแทนซึ่งคนมาแทนนั้นก็คือน้องสาวพระเอกนั่นเองนี้ก็ไปสอบปากคำอายาโนะทันทีหลังเจ้าตัวถูกทรมานอยู่นานสองนานก็ยอมรับสิ่งที่เธอทำมันเป็นความจริงจริงๆมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้เพราะบริษัทต้องการหานางแบบมาเพิ่มแต่กลับถูกปฏิเสธทั้งสองคนจึงต้องลงไม้ลงมือจนเกิดเหตุการณ์ฆ่าตัวตายของน้องสาวไปเท่านั้นยังไม่พอพระเอกอยากทราบอีกว่าทำไมลีนะต้องขายเพื่อนอย่างน้องสาวไปด้วยเขาเลยเข้าไปทรมานต่อจึงรู้มาว่าเพราะตัวลีนะเองก็ชอบพี่ชายตัวเองเหมือนกันเลยได้คำแนะนำให้ไปสารภาพรักดูเพื่อจะสำเร็จแต่มันกลับไม่ใช่อย่างที่น้องสาวบอกเลยเธอเลยรู้สึกอิจฉาจึงขายเพื่อนทิ้งซะเลยและเธอก็ยังเป็นคนวางเพลิงบ้านพระเอกอีกด้วยเพราะไม่ต้องการให้ไดอารี่น้องสาวที่เขียนเรื่องราวความผิดลีนะหลุดออกมาแค่นั้นเองเมื่อพระเอกทราบสาเหตุทั้งหมดเขาก็รู้แล้วว่าตัวเองต้องไม่รอดแน่นอนจึงทำการแก้แค้นอย่างที่เคยโดนคือการเผาทั้งสามคนพร้อมกับตัวเองซะเลย เรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้ายคาคุเอ็นเดจิคันโยโทมาเระ เป็นเรื่องราวของพระเอกคนหนึ่งที่ถูกพ่อแท้ทิ้งตั้งแต่เด็กๆในระหว่างนั้นเขาก็อาศัยกับแม่อย่างยากลำบากตัวคุณแม่เองก็มักจะพูดแต่เรื่องดีๆของพ่อให้ฟังอยู่เสมอเช่นตอนนี้พ่อทำงานสำคัญอยู่เลยมาเจอกันไม่ได้นั่นคือสิ่งที่แม่พูดให้ฟังส่วนพ่อพระเอกก็ใช้ชีวิตอย่างสบายเป็นเจ้าของโรงเรียนที่ทั่วโลกยอมรับ แต่แล้ววันหนึ่งแม่พระเอกเหมือนจะป่วยขึ้นมาเลยไปขอพบสามีแต่ทว่าสามีเธอไม่ยอมมาพบเลยไม่แม้จะพูดด้วยซ้ำเธอได้แต่ขอร้องทั้งน้ำตาให้ช่วยเลี้ยงลูกชายด้วยแค่คนเดียวก็พอแต่ก็ถูกปฏิเสธ ช่วงเวลานั้นเองพระเอกได้เข้าใจแล้วว่าจริงๆพ่อเขาน่ะก็แค่ติดผู้หญิงคนอื่นเท่านั้นเองพวกเราถูกทิ้งตั้งแต่แรกแล้วเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆแม่พระเอกได้เสียชีวิตจากการโหมงานหนักมากเกินไปส่วนพระเอกก็ได้แต่ทำงานพาร์ทไทม์ไปวันๆและสัญญาว่าสักวันหนึ่งเขาจะแก้แค้นพ่อให้ได้ขอแค่มีพลังเท่านั้นและแล้ววันที่แก้แค้นก็มาถึงได้มีหญิงปริศนาคนหนึ่งคาดว่าเป็นแม่พระเอกเธอได้ยื่นพลังพิเศษนั้นให้พลังนั้นก็คือนาฬิกาหยุดเวลานั่นเอง เมื่อได้พลังแบบนี้มาปุ๊บพระเอกจึงรีบแก้แค้นไปที่โรงเรียนหญิงล้วนของพ่อทันที โดยการไป First Blood ลูกสาวสองคนของเมียใหม่พ่อนั่นเอง หลังจากเก็บคิวได้เขาตระหนักได้แล้วว่าการแก้แค้นไม่ควรจัดการแค่สองคน มันต้องให้ระบบโรงเรียนล่มเป็นข่าวไปซะเลย โดยการไปไล่เก็บเรมเพจสาวๆทั่วโรงเรียนนั่นเอง และผลสุดท้ายของเรื่องนี้โรงเรียนที่ทั่วโลกไว้วางใจก็ต้องถูกยุบไปในที่สุด และนี่ก็เป็นเรื่องราวการแก้แค้นของเราตัวละครเอกชอบกันไหมล่ะครับ ถ้าชอบก็จะมีอีก
ครั้งนี้ชอบไหมล่ะคะ ถ้าชอบก็อาจจะมีอีก
ทีนี้เรามาฟังข้อคิดของแต่ละเรื่องกันบ้างดีกว่า จากที่เราฟังเรื่องที่หนึ่งมาแล้วทำให้เราทราบว่าการที่เราเป็นเจ้าหนี้นั้นไม่ได้แปลว่าจะเป็นเจ้าชีวิตของลูกหนี้ได้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนหลายครอบครัวต้องเจอเจ้าหนี้ประมาณนี้แน่นอน แต่อาจจะไม่ถึงแบบในการ์ตูนแค่ใกล้เคียงเฉยๆ เช่นชอบทำตัวเป็นใหญ่อะไรแบบนี้แหละ ซึ่งผมก็เคยเจอมาเหมือนกัน แต่ทางที่ดีเราไม่ควรมีหนี้จะดีกว่า มันจะทำให้เราหมดตัว และยิ่งเป็นหนี้พนันแล้วก็จะเสียทุกอย่างยิ่งกว่าโจรปล้นซะอีก ทีนี้เราก็มาฟังเรื่องที่สองกันบ้าง จากเรื่องราวทั้งหมดทำให้รู้ว่าเมื่อเรามีอำนาจ มันก็ไม่ควรจะใช้ประโยชน์ส่วนตัว จะทำให้เห็นถึงสภาพเป็นอยู่ในตอนนี้ มันรั้งแต่ให้คนเกลียดชังเท่านั้น และสักวันอาจจะมีคนอยากแก้แค้นแบบพระเอกในเรื่องก็ได้ แต่คงไม่ต้องทำแบบพระเอกนะ มันสยิวไป แค่ให้หมดสภาพทางการเมืองก็ เอ้ยไม่ใช่นี่ว่า นี่เราพูดถึงอนิเมะอยู่หรือเปล่า เอาเป็นว่าสั่งสอนไม่ให้ยุ่งกับเรา ก็เป็นพอ เหมือนกับอย่างที่พระเอกมันทำ จากเรื่องที่สามทำให้เรารู้แล้วว่าการที่คนเกิดมาอ้วนไม่หล่อนั้น เขาไม่ได้เลือกมาเอง เราไม่ควรล้อปมด้อยคนอื่นๆ หรือบูลลี่ เพราะเพียงคำพูดเดียวอาจจะเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งเลยก็ได้ เหมือนข่าวที่เด็กอายุ สิบสี่ ขโมยปืนพ่อมาฆ่าเพื่อน เพราะเพื่อนชอบล้อปมด้อยอีกฝ่าย เพราะฉะนั้นเราควรคิดก่อนพูดเสมอ ไม่งั้นคุณอาจจะโดนแก้แค้นเหมือนอย่างที่ในการ์ตูนเรื่องนี้โดนก็ได้ หรืออาจจะถึงขั้นฆ่าตัวตายก็ได้ และเรื่องที่สี่เองก็คล้ายๆกัน เกิดจากความบังคับขู่เข็น เพราะไม่ได้ดังใจก็แกล้งจนถึงแก่ความตายนั่นแหละ ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องนี้แสดงให้เห็นแล้วว่าพ่อของพระเอกนั้นไม่มีความรับผิดชอบต่อลูกตัวเองที่เป็นเด็กเลยสักนิด ทั้งที่ตัวเองก็มีฐานะดีแท้ๆซึ่งการกระทำแบบนี้มันคล้ายกับตัวอย่างให้เห็นในเมืองไทย จากคำที่ว่าเยได้ก็เลี้ยงได้ มันแสดงให้เห็นว่าคุณมีวุฒิภาวะพอแล้วหรอที่จะมีลูก แล้วถ้าคุณเลี้ยงไม่ได้ล่ะ จะทำอย่างไร และผมเชื่อว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรับภาระเลี้ยงลูกไปเต็มๆ ซึ่งตัวอย่างมีให้เห็นในสังคมไทยมากมาย และลูกคนที่ไม่พร้อมก็อาจจะเป็นภาระทางสังคมให้คนอื่นเดือดร้อนเข้าสักวัน เหมือนอย่างในอนิเมะเรื่องนี้ชี้ให้เห็นนั่นเอง และนี่ก็เป็นข้อคิดของการ์ตูนเนื้อหาอนิเมะ H ถ้าเรามองดีๆหลายๆเรื่องอาจจะได้ข้อคิดกับคุณก็ได้ ยกเว้นแนวไวรัสระบาดนะครับท่านผู้ชม แต่ผมว่าคนที่ดูแล้วก็คงไม่ดูเนื้อหาหรอก ก็คงจะข้ามไป อันนั้นเลยสำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKOMIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลายโยดาเซตบาย